สำหรับครอบครัวใช้เวลาที่มีทำสิ่งดีๆให้แก่กัน ไม่จำเป็นต้องวันสำคัญ แต่ทำทุกวันให้รู้สึกดี พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่ดูแลเรามานับวันท่านก็จะ อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน รวมกระทั่งตัวเราเองด้วยก็จะอายุมากขึ้นทุกวันนะครับ ก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในเร็ววันนี้เหมือนกัน เรามาดูสถิติของผู้สูงอายุกันนะครับ ประชากรโลก เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้านคน มีผู้สูงอายุ เก้าร้อย ล้านคน ประเทศไทยประชากร หกสิบห้า ล้านคน จะมีผู้สูงอายุในปี สองพันสามสิบ สิบแปด ล้านคนนะครับ สิบแปด ล้านคน จะดูแลกันยังไงนะครับ ลูกหลานก็ต้องดูแล ลูกหลานก็ต้องดูแลอยากดูแลอยู่แล้ว แต่ ต้องทำงานไม่มีเวลานะครับ อย่าง เชียงใหม่เราอาจจะต้องไปทำงานกรุงเทพนะ ก็จะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว พ่อแม่ เราก็ได้สอบถามกับทางลูกหลานว่า กังวลอะไรบ้างที่ไม่ได้ดูแล ก็คือเจ็บป่วยไม่สบาย ล้มอุบัติเหตุครับ หรือโจรขโมยผู้ร้ายนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่อง ล้มอุบัติเหตุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่หกล้ม จะเสียชีวิตภายในหกเดือน ถึงไม่เสียชีวิตก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เสียค่าสูญเสียต่างๆ ต้องมีคนดูแล ต้องรักค่ารักษาพยาบาล แล้วก็เกิดความเครียดทั้ง ผู้หกล้มเองหรือ ญาติ ผู้ดูแลนะครับ จะเป็นการดีกว่าไหมถ้า เราป้องกัน สิ่งเหล่านี้ได้ ด้วย KatunYou ระบบดูแลผู้สูงวัยและป้องกันการล้ม ด้วยเทคโนโลยี Machine Learning วิเคราะห์ภาพนะครับ เทคโนโลยี Wearable ดูดูเช็คสุขภาพด้วย wristband นะครับ แล้วก็ปุ่ม Switch เอส โอ เอส รวมทั้งแอปพลิเคชันที่สามารถแจ้งเตือนไปยังลูกหลานได้ ระบบของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมี Control Center ก็คือตัวหลักในทำหน้าที่ เก็บข้อมูลต่างๆอยู่ในบ้าน นำภาพเข้ามาวิเคราะห์นำ สัญญาณสุขภาพจาก Wearable เข้ามารวมถึงปุ่ม เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือต่างๆ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังอินเทอร์เน็ต Big Data นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนไปยังลูกหลาน ด้วยแอปพลิเคชัน KatunYou การล้ม จริงๆเราต้องการป้องกันการล้มมากกว่า แต่ถ้าล้มแล้วเราก็สามารถจะลดความสูญเสียลงได้ ด้วยดูได้ว่าการล้มนั้นล้มท่าไหน ส่วนไหน ลงพื้นก็จะเป็นการแจ้งเตือนไปยัง ลูกหลานหรือส่งต่อไปยังรถพยาบาลให้มาปฐมพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟจริงที่เราสามารถจะวิเคราะห์การล้มได้ แต่ความเป็นจริงเราต้องการป้องกันการล้มมากกว่าด้วย การเก็บข้อมูลว่าแต่ละวันนั่งยืนเดินนอนเป็นเวลาเท่าไหร่ วิเคราะห์ค่าเฉลี่ยออกมาว่าแต่ละวันมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ผิดปกติอย่างเช่นนอนมากเกินไปนั่งมากเกินไปหรือเดินมากเกินไปก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังลูกหลาน ให้ส่งคนมาดูแลหรือสอบถามอาการว่าเป็นยังไงนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือการล้มได้ในอนาคตนะครับ ราคาของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น wearable wristband ให้ มี Camera ให้ แล้วก็จะมีKatunYou App ให้นะครับ การธุรกิจการขายนะครับ เราก็จะเน้นเป็น business to business ก็คือขายเป็นแบบองค์กร เน้นขายเป็นองค์กร หน่วยงานองค์กรของรัฐ ดูแลด้านสุขภาพ หรือสสส หรือสาธารณสุขที่ต้องการที่จะลดค่าดูแลสุขภาพของประชากรลงด้วยเอา KatunYou เข้าไปช่วยนะครับ หรือบริษัทประกันชีวิตที่ต้องการที่จะไม่ต้องการให้ลูกค้าของบริษัทประกันเกิดอุบัติเหตุ เกิดค่าสูญเสียใช่ไหมฮะต้องค่าสินไหมทดแทนอะไรนี้ก็ให้บริษัทประกันซื้อให้กับลูกค้าครับหรือองค์กรเอกชนที่ดูแลผู้สูงอายุ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของบุคลากรที่ดูแล KatunYou ก็สามารถเข้าไปช่วยแล้วก็เสริมต่างๆให้ได้ดียิ่งขึ้น ทีมงานนะครับก็จะมีคุณจารุณีเป็น ซี อี โอ ผมอดุล ซี ที โอ แล้วก็จะมีพัทริดานะครับเป็นดูแลทางด้าน Finance การเงินนะครับ แล้วก็จะมีคุณอนุชาที่เป็นในส่วน Product Design ประชากรผู้สูงอายุ สิบแปด ล้านคนให้ KatunYou ช่วยดูแล